ผู้ชมนะคะ
แล้วสิเหาะเดินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองถิ่นที่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
วันนี้น้องน้ำมนต์มีข่าวดีด้วยนะคะเอฟ ซีเดี๋ยวยายจะลงคลิปให้ฟังนะคะ เสีย
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะบ่อยบ่อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดนอนานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบ่เป็นหกทุ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวดูนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูน้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์ยังไม่ได้รำ เดี๋ยวจะลงคลิปน่ารักน่ารักน้องน้ำมนต์คุยกับคุณแม่ให้ฟังนะคะ
เช้ามาหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนิดย่อนี่หกหานั่นพ่อโต
มาถึงแล้วนะคะนี่สวยมาก
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
พระพระ
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหาย
เสือ มาช่วยยก มาช่วยยก เพื่อไม่เอาคลิปบอก ยก
ไลฟ์สดนะทำคลิปอยู่ค่อยอยากอยากจะไปตะโกนเรียกใครแบบนี้
ไป กันให้ใดใดในโลกอย่าพ้นทุกข์ เรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร
มาเอาคลิปบอก
อวยพรลูกหลานผู้
มันไม่ได้หนักอะไร
โอ้เหรอก็
กล้าอัญเชิญ
เขายกไหว
ก็
ปู่มา
ตะโกน
เพิ่นเรียก
ประทับจำปาดง
เรียกมันคน
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจ
อัญเชิญด้วยนะ
ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นแล้วบ่จางแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย
ขยับนิดนึง
แห่งแด
โอเค โอเค
น นอสุดท้ายเออ
ป้าจะจุดธูปอัญเชิญแล้วนะคะ ป้าจุดธูปอัญเชิญ อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ขึ้นหน่อยพี่โอ๋ขึ้นตรงนี้หน่อย เออเข้ามันซ้าย อ๋อโอเค
อ่า อะไรนะ น่าจะพระมหาจักรพรรดิ
ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดเออ
พระมหาจักรพรรดินะครับ ทางประธานพร
หลับเท่านั้น ย่อมือใส่ นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา
สวยนะพี่นะคนหามากเลยพี่
ประทับดง
คนหามากเลยพี่ครับดู
จำปานี ประทับดง จำปา
โอเคครับทีนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
นี
เสียงไปเด้อขอบคุณครับ
ก็นะป้าแตนก็จุดธูปบอกกล่าวนะคะ จุดอัญเชิญมาแล้วนะคะนะการอัญเชิญ
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานีถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมที่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั้นพ่อโส
เป็น พญานาคนะคะหินอูฐนะคะ